ก็กราบสวัสดีเพื่อนชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ ก็กลับมาเช่นเคย วันนี้ตัวละครที่มารีวิวให้ดูกันเนี่ย ก็เป็นในส่วนของ odin ลุง odin ของเรานี่เอง ก็ odin เนี่ยเราจะได้มาก็ต่อเมื่อ เราเคลียร์บทเนื้อเรื่องด่านสุดท้ายได้ก็คือบทที่ 18 ไม่ใช่ 18 สิบทที่ 12 ด่าน 8 ซึ่งพอเราเคลียร์เนี่ยเราจะได้รับตัวของ odin มาเลย ก็จะมาเป็น 1 ดาวเหลืองให้เรา เราต้องมาอัพดาวเอง ซึ่งตัวของ odin เนี่ยต้องใช้หิน Black Antimatter หรือว่าหิน บอสเรียกง่ายว่าหินที่ได้จากบอสอะ World Boss อะมาอัพ ซึ่งตัวของ odin เนี่ยจะใช้หินเป็น 2 เท่าจากตัวปกติ สมมุติว่า ตัว Black Dwarf เนี่ยจะอัพ rank 5 ต้องใช้หินอันเนี้ย3ก้อน ตัวของ odin เนี่ยจะใช้ 6 ก้อน ก็จะเหมือนกับธานอสนั่นเอง แล้วก็การอัพเกียร์ต่างๆของ odin เนี่ยเราต้องใช้ ในส่วนของ หินพวกนี้ด้วย ก็ถ้าอัพตั้งแต่ระดับ 15 ขึ้นไปอ่ะเราต้องเอาหินพวกนี้มาใช้ด้วย แต่ว่าอัพตั้งแต่ 15 ลงไปอ่ะก็อัพตามปกติเหมือนกับตัวอื่นๆอะไรประมาณนี้ ก็มาดูกันเลยดีกว่า ในส่วนของ odin เนี่ย option อันแรกเนี่ยก็จะเป็นโจมตีพลังงาน หรือจะเป็นโจมตีพลังงานนั้นโจมตีพลังทั้งหมดก็ได้ พลังโจมตีทั้งหมด ก็ได้ เปิดอูรูให้ดูหน่อยแล้วกัน ก็ในส่วนของแร่อูรูที่ผมใส่เนี่ยก็จะเป็น กดตรงนี้นี่ก็จะเป็น Energy Attack 2 อัน ไม่สนป้องกัน 2 อัน แล้วก็บวก Critical Damage อีกอันหนึ่ง ก็จะใส่แบบนี้ทั้ง 3 อันเลยนะ ทั้งไม่ใช่ทั้ง 3 อัน ทั้ง 4 อันเลย ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือ เป็น Energy 2ไม่สนป้องกัน 2 แล้วก็บวก Critical Damage อีกหนึ่ง ส่วน เกียร์ที่2เนี่ยก็จะเป็นบวกพลังป้องกันทั้งหมด อันที่3ผมใช้เป็นบวกเลือด อันสุดท้ายเนี่ยผมใช้เป็น บวก Damage Critical เพราะว่า odin เนี่ยอัตรา Critical เนี่ยของเขามันเยอะแล้วก็คือบวก 60% แล้วของผมนะตัวของผมเนี่ยผมก็เลยใส่เป็นบวก Damage Critical ดีกว่าเนี่ยเห็นสังเกตดูว่ามันน้อย น้อยมากแค่130เอง โอ้ยกดผิด ส่วนเกียร์พิเศษของ odin เนี่ยผมใช้เป็น ไม่สน ป้องกันการโจมตีประเภท guard break ก็คือ ตรงเนี้ยที่ใส่ป้องกันการโจมตีประเภท guard break เพราะว่า skill odin เนี่ย skill 5ของเขาเนี่ยมันโดนเบรกได้ เดี๋ยวเขาให้ดูนะ skill 5เนี่ยจังหวะที่เราเงื้องอยู่เนี่ยเราสามารถโดนโจมตีสวนกลับมาแล้วมันทำให้เสียจังหวะได้เหมือนกัน skill เนี้ย คือจังหวะมันชาร์จนานมาก ถ้าเราเกิดเราโดนโจมตีสวนมาเนี่ย มันจะเสียเปล่า เพราะ skill เนี่ยมันแรงมาก แล้วถ้าเกิด <laughs> เราโมเดลชาร์จเงี้ย แล้วถ้าโดนเบรกเนาะ ก็เสียเปล่าเลย ก็ใส่ป้องกันการโจมตีประเภท guard break ไว้ดีกว่า แนะนำว่าควรจะมี option นี้ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นบวกอัตรา critical เพิ่มขึ้นอีก 24% แล้วก็บวก ไม่ให้บวกสิ เมื่อเลือดเหลือต่ำกว่า 50% จะเป็นอมตะ 4 วิ ก็ตัวของ odin เนี่ยมันใส่เกียร์ได้ 2 แบบ คือจะเน้น damage ก็ได้หรือจะเน้นยืนนานก็ได้ อย่างของผมเนี่ยผมเน้นสายผสมก็คือผมใช้เซตหิน damage แต่ว่าผมใช้เกียร์อมตะอย่างเงี้ย คือเป็นสายผสมก็คือเป็นทั้ง damage ด้วย แล้วก็เป็นเน้นให้ยืนอยู่นานด้วย แต่ถ้าใครจะเน้น damage เนี่ยก็ใส่ one time ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำ option ที่ต้องมีก็คือเป็นไม่สนการโจมตีประเภท guard break หรือป้องกันการโจมตีประเภท guard break นั่นเอง ส่วน skill ก็อัพ6ดาว ไม่ใช่6ดาว อัพเวล6หมดเลย ส่วนเซตหินเนี่ยผมใส่เป็นความโกรธของฮัก ก็เป็น damage ที่บอก เซตหินเนี่ยก็เล่นได้2แบบอย่างจะเน้น damage หรือเน้นยืนนานก็ได้ ถ้าจะเน้นยืนนานเนี่ยก็ให้ใช้พวก ความ ไม่ใช่ความ ให้ใช้ในส่วนของฉันก็คือ Groot เหมือนกันหรือI am also Groot นั่นเอง ก็เห็นหลายคนใน Timeline Battle บางคนก็เน้นเซตนี้นะ คือยืนนานมาก แต่ว่ามันยืนนานได้เพราะว่าเวลาเราปล่อยให้ bot เวลาสมมติ คือถ้าเกิดเราให้ตัวของ odin เนี่ยป้องกันบ้านเราไว้ คือถ้าคนอื่นมันตีเนี่ย odin จะใช้ skill เนี่ยบ่อยมาก แต่พอเราไปโจมตีเขาเนี่ยแทบไม่ใช้เลยนะ skill เนี่ย เดี๋ยวให้ดูแล้วกันว่าไม่ใช้ไม่ค่อยใช้เลย ก็ ประมาณนี้กับทั้งเซตหินทั้งเกียร์ทั้งอะไรต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ในส่วนของ Timeline Battle ว่าจะโหดสักแค่ไหนกัน ส่วน ทีมของ odin ผมก็จะ ไหนวะทีม odin เดี๋ยวขอหาช่องก่อนหาช่องลงก่อน ปั๊บตัวนี้ odin มาก่อน แล้วก็ Enchanted ใช่ แล้วก็เอาในส่วนของ War Wolf มา buff damage เพิ่มไปอีก ประมาณนี้กับทีมของผมนะ ก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไง เอ้ย ไม่กด auto สิ มาดูกัน เอ้ย มาแล้ว เลือดไหลเป็นน้ำอ่ะ แล้วก็มาตายพอนี้หรือเปล่า เนี่ยสังเกตดูว่าไม่ค่อยใช้ skill 3เลย เนี่ยไม่ค่อยใช้ skill 3เลย คือถ้าใช้เนี่ยมันจะยืนนานนะ แต่ไม่ค่อยใช้เวลาเราไปสู้คนอื่นอะแต่พอเราปล่อยให้แบบตัวเราป้องกันบ้านหรือคนอื่นมาตีเราเนี่ย มันจะใช้บ่อยมาก ก็งงเหมือนกัน ก็ดูรีวิว Enchanted ไปพลางๆแล้วกัน ปาล์ม ตาย ตายไหม ตายไหม ตาย ก็ odin ก็จะมีข้อเสียตรงนี้แหละ เวลาเอาไปเล่นเองอ่ะ ถ้าเกิดไม่กด skill อ่ะ มันก็จะไม่โหดเท่าที่ควร ถ้าเกิดอยากให้โหดๆก็กด skill เองจะดีกว่าเนาะ เดี๋ยวสัก5รอบเนาะ ปล่อย auto แล้วอีกสัก5รอบเดี๋ยวลองกด skill เอง มาดูกันรอบนี้จะเป็นยังไง ครึ่งหลอดจ้า ไปไวมาก ตีกับลูกตัวเอง เห็นทนไม่ได้เห็นลูกตัวเองแต่งหญิงอะไรประมาณนี้ เรียบร้อย ไปไวมาก มีคนทำเฮล่า tier 2ด้วยฮะ หาไม่เจอ หากันไม่เจอ ก็ใช้ได้อยู่นะ หรือเปล่า <laughs> ก็ไปไวเหมือนกัน ลองกับพวก back order ด้วยกันดีกว่า ไม่ใช่ back order ด้วยกัน ลองพวกระดับบอสด้วยกัน ระดับ ต้องอัพหิน เอาหินมาอัพ นี่ไง Doctor Strange ของเรานี่เอง มาดูกันว่า 1-1 เนี่ย ใครจะชนะ <laughs> ฝั่งนู้นมีทอ tier 2ด้วยแฮะ โคตรหนักนะมีโคตรหนัก ยังดีเนี่ยมันเกียร์มาตะช่วย โหแพ้แรกเลย ไม่ใช้ skill 3ก็อย่างเงี้ย เฮ้ย ใช้ skill 3ก็โดนเจาะเหมือนเดิมนี่หว่า ก็เนี่ย การสู้กับพวกระดับเดียวกันอย่าง Doctor Strange หรือว่าธานอสเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยว่า ใครมันใส่ skill ของ skill หากินของตัวเองได้ก่อนเนาะ ก็ชนะ Enchanted ทัวโหดอีกแล้ว เป็นตัวที่โหดนะ ผู้เล่นใหม่ควรจะมีมากเลย Enchanted หาง่ายกว่า odin อีก แถมโหดพอๆกันด้วยผมว่า เผลอๆอาจจะโหดกว่า ถ้าเซตหิน เซตเกียร์ดีๆนี่โหดกว่า อาจจะโหดกว่าด้วยนะ จริงๆนางเก็บเรียบ3เลยฮะ โอ้ย อันนี้ฟัน 2-3 ทีก็ตายมั้งระดับเนี้ย ทีมเริ่มต้นเลยนะเนี่ย กัปตันอเมริกา แบ็ควิโดว์ แล้วก็ไอรอนแมน ทีมนี้นี่น่าสนใจ มีทั้งธานอสทั้งหมอ มาดูกัน มาตะช่วยไปแล้วจ้า ฝั่งนู้นเขาก็มีมาตะเหมือนกัน แถมโหดกว่าด้วย <laughs> ไปไวมาก หายไปไหนแล้วล่ะ ว้าอินชานเต้โชว์โหดอีกแล้วหรือเปล่า จะโชว์โหดอีกหรือเปล่า โอ้ เละ วอลวูฟเอาไง วอลวูฟว่าไง วอลวูฟว่าไง ไม่ไหวครับ วอลวูฟไม่ไหว ก็ ต่อไปก็รอบสุดท้ายแล้ว ที่จะปล่อย auto แล้วต่อไปกด skill เองละ ดูซิว่าจะต่างกันแค่ไหน มาลองพวก Proxima Midnight บ้าง ระดับ Black Order ระดับ ลงจากธานอสลงไปหน่อย แต่ก็ยังโหดกว่าตัวปกติ มีกัปตัน tier 2ด้วย กัปตันเป็นอีกตัวที่พอปรับใหม่เห็นหลายคนบอกว่าเขาโหดขึ้นเยอะเลยนะก็ยังไม่ได้ลอง พอดีเก็บไว้เผื่อตัวละครอัปเดตหน้าดีกว่าพวก ตั๋วพวกอะไรเนาะ ตอนนี้คนทำเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไว้ทำตัวอัปเดตหน้าดีกว่า จะได้มาไวๆ จะได้ไวกว่าคนอื่น จะได้รีบรีวิว รอบนี้มาใช้ skill 3กับเขาด้วยฮะ ปกติไม่ค่อยใช้ ป๊อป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 โคตรแรง มาต่อไปกด skill เองละ มารอดูกันว่าจะต่างกันแค่ไหนกันเชียว มามีธานอส แอนท์แมน กับด็อกเตอร์สเตรนจ์ก็แอนท์แมนนี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวนี้นานๆทีเห็น พวก ID สูงๆไปไม่ค่อยใช้กันแล้ว มาถึงก็ยืนงงๆ โหดนี่ ชนไม่เข้าอ่ะ โอ้โหหน้าสั่น โอ้ย มา <laughs> ความโหดต่างกันอย่างเห็นได้ชัด เอ้ย ไม่ใช่มาตายเพราะติดอย่างนี้นะ มาสิ โหโคตรมั่ว โคตรนัว โคตรนัว ติด เอ้ย จะมาตายเพราะนี้ไม่ได้นะ เห็นปะถ้ากด skill เองอ่ะ มันโหด โหด โหดมาก ถ้ากดเอง ปล่อย auto นี่มันไม่มีทางทำ combo อย่างนี้หรอก ก็คงแบบฟันแค่ skill 1 skill 2ไปเรื่อยอะ กดเองต้องหาตัวคนโหดสู้ มาลองเซตนี้บ้าง ตะกี้แพ้เซตนี้ไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนี่หว่า เจอหมอก็เจ๊งแล้วตะเกีย โอ้ยตะกี้มันเปิดมาตะพอดี ไม่ทันแฮะ เฮ้ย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  อย่ามาตายอย่างนี้นะ ไม่ไหวอ้า หมอเขามาแน่นจริงอ่ะโหหมอเขาบวกแน่นจริงอ่ะ เจอแบบนี้ น่าจะโหดกว่าเยอะ เราไม่ไหว เรายังเป็นผู้เล่น ที่ไม่ท็อปขนาดนั้น เรายังอยู่ระดับ กลางๆ เจอฝั่งนู้นเขาของแน่นกว่า เจ๊งเลยสิครับ จะเหลืออะไรล่ะ <laughs> มานี่ โอ้โห นะเปิดเหมือนปล่อย auto จะโหดกว่านะ Enchanted อะ <laughs> เรากด skill เองเราวนไม่ดีเท่า bot เอาไงล่ะเอาไงล่ะ ไม่มีลบ debuff เจอไปเป็นไงล่ะ นี่มันรีวิว Enchanted ชัดๆโคตรโหด ก็ 2 in 1 เลยแล้วกันเนาะ รีวิวทั้ง Odin ทั้ง Enchanted อ๋อเป็นไงล่ะ โคตรโหดจ้า odin ด้วยกันไหมลองไหมลองปล่อย auto Odin ด้วยกันก็ได้มาดูกันว่าฝั่งนู้นเขาจะเล่นเซตอะไรอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเจอเซตอมตะก็จะได้วัดกันเลยนะว่าอมตะกับ เอ้ย damage ฝั่งเขาเน้น เห็นไหมเขาก็ใส่ ไม่สนโจมตีป้องกันโจมตีประเภทการเบรกเหมือนกัน โอ้แล้วบวกแน่นกว่าด้วย หรือเปล่า แต่เขาน่าเล่นเซต one time นะเขาน่าเล่นเซต one time เพราะว่าไม่เป็นเมื่อกี้ไม่มีโล่อมตะขึ้นเวลาเลือดเหลือน้อย เห็นป่ะว่าฝั่งนู้น เขาปล่อย auto เอ้ยฝั่งนู้นเนี่ยใช้ skill 3ก่อนเลย เนี่ยถ้าเกิดเราโดนตีแล้ว odin ของเรากันบ้านอยู่เนี่ยก็จะเป็นใช้ skill 3ก่อนเหมือนกัน ก็ น่าจะคู่สุดท้ายแหละ ต่อไปก็เดี๋ยวไปลงWorld Boss แล้วก็ Co-op Play ก็น่าจะหมดละ ส่วน สงครามพันธมิตรเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปแยกให้ต่างหากแล้วกัน แล้วก็ธานอส Infinite ธานอสถุงมือก็เดี๋ยวลงคลิปให้ต่างหากเหมือนกัน เพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่ธานอสถุงวันนี้ธานอสธรรมดา จริงตอนไลฟ์ก็เคยลงให้ดูแล้วรอบหนึ่งเนาะอย่างโหดเลย จะไหวไหมเนาะ odin ผมเนี่ย Enchanted นี่ใช้งานได้หลากหลายกว่าเนี่ย อุ้ยทอตีโหดเหมือนกันนะเนี่ย ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้นแหละไกลแค่นั้นแหละ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ โคตรแรง โอ้ย สวน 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 อีกนิดเดียว โอ้ย ชารอนใส่เซตหินฮิวเลือดหรือใส่เกียร์ฮิวเลือดวะ อีกนิดเดียว มา ต่อไปลองไปตี ธานอสเวอร์ชันยังไม่มีถุง ถุงก๊อบแก๊ปหรือเปล่า ไม่ใช่ เล่นเองตบเอง ก็ถ้าผมใช้ odin ลงอันนี้นะ ผมก็ใช้ทีมประมาณทีม นี้ ใช้เฮล่า แล้วก็ อยู่ไหนอีกตัวหนึ่งโลกิประมาณนี้ พอ Enchanted จะแยกไปอีกทีมหนึ่ง ปั๊บปั๊บ แล้วก็ อีกอันอยู่ไหนวะ นี่ไง มาดูกัน รูปนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนสักทีเนาะ น่าจะเอา รูปใหม่ๆมาลงแล้วก็ยังวนอยู่ไม่กี่รูป หรือเป็นเพราะมาลงอย่างนี้ ลง World Boss ก็เลยเอารูป World Boss มาโชว์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ 1 2 ข้ามขั้นบันไดอยู่แล้ว ธานอสของเรา โอ้ย ไงล่ะ มาไวไปไว เข้าสู่ร่าง2อย่างรวดเร็ว ยืนสู้นี่แหละ ร่าง3แล้วจ้า เปลี่ยนตัวแป๊บ อ้าวเปลี่ยนตัวช้าไปอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันเห็น ไปไวมาก อ๋อพอดีตั้งอันนี้ไว้นี่หว่าตั้งเวลาใช้ skill เสร็จมันจะวิ่งไปตีธรรมดา auto ตี auto หลังใช้ skill เสร็จก็เลย combo อะไรติดขัดนิดหน่อยอะ ก็ ตีได้สบายทานอสธรรมดาทานอสถุงได้หมด เรายังลงในส่วนของสงครามอาทิตย์วันยากได้ด้วยพรุ่งนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยวเช็คก่อนน่าจะพรุ่งนี้วันยาก ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้อัพคลิปให้ดูในส่วนของวันยากทำได้เกินแสน ก็ต่อไปมาดูในส่วนของ Co-op Play บ้าง นี่ ปล่อย auto แหละไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก ไปเลยลุย ชนะอยู่แล้วที่หนึ่งอยู่แล้วดูลูกทีมนี่แต่ละคนนี่แบบว่า ระดับแบบยังไม่ดาวแดงด้วยซ้ำอ่ะโอ้7 วิไวเนี่ย7 วิไวถือว่าไว คนเดียวทำไป770,000ก็ประมาณนี้เนาะกับ odin ก็สรุปก็เขาเนี่ยจะเป็นตัวที่ลงในทุกโหมดก็ ระดับนี้ก็ควรจะลงในทุกโหมดเนาะระดับบอสขนาดนี้ก็ควรจะลงในทุกโหมดทั้ง เนื้อเรื่อง จริงๆอ่ะ odin เนี่ยจะมีความเขาเรียกว่าความไวในส่วนของการเคลียร์โหมดเนื้อเรื่อง เดี๋ยวลองลงให้ดูก่อน ก็เดี๋ยวลงให้ดูแล้วก็พูดไปด้วยแล้วกัน ตัวของ odin เนี่ย เวลาจะมีชอบมีคนถามว่าพี่ครับปั้นตัวไหนดีระหว่าง odin ธานอสด็อกเตอร์สเตรนจ์สามตัวนี้ใช่ไหม ไม่ส่วนใหญ่เขาถามแค่ธานอสกับ odin ใช่ไหมก็ แต่ละตัวมันจะมีจุดเด่นต่างกันอย่าง odin เนี่ย เขาจะมีข้อดีในเรื่องของการลงในส่วนของการเคลียร์ดันแต่ละวันดันอื่นๆอ่ะพวกพาตัวน้อยๆลงหรือว่าพาเขาเรียกพาพวกเวลน้อยๆลงเพราะว่าเขามีความเร็วในการเคลียร์ด่านที่เร็วมากเนื่องด้วยในส่วนของ skill 1กับ skill 4เนี่ย มันช่วยให้เคลียร์ด่านเร็วมากเพราะมัน skill ที่เป็นแบบปล่อยคลื่น wave แล้วมันกวาดไปเยอะมาก มันทำให้การลงด่านเนี่ยมันลงไว แต่ส่วนของธานอสเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ safe มากกว่า odin เพราะว่า มี skill ที่ หายไปจาก map เลยก็คือ skill เรียกดาวตกแทนมี heal ตัวเองด้วย ถ้าใส่อมตะอีกเนี่ยโอ้ยืนยานกว่า odin เนี่ยดีเป็นตัวที่ผมว่ายืนนานกว่า odin ก็จะเป็นจุดเด่นต่างกันก็คือ ถ้าธานอสเนี่ยจะเน้น safe มากกว่าแต่ว่า odin เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่าเขาจะเน้นเคลียร์ด่านไวเนี่ยอย่างเนี้ยแค่32วิเอง คือผมปล่อยแป๊บๆก็จบอ่ะ พลังงานเต็มแบบพลังงานมา120เต็ม max เนี่ยผมปล่อยปุ๊บอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ให้ odin เนี่ยพาตัวอื่นเวลเพื่อให้เวล70สักทีเนี่ยอันนี้ผมก็70แล้วเพราะว่า อีเวนต์ลดพลังงานมาใช่ไหมแล้วก็คูณ XP มาด้วยก็ให้ odin ปล่อย ก็เป็นตัวที่เหมาะจะ พามาปั้นมาเพื่อพาตัวเล็กๆเวลเหมือนกันแล้วก็เอาไว้ลงในส่วนของสงครามพันธมิตร วันยากสีม่วง วันยากสีม่วงสำหรับสายฮีโร่ ก็ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีเคลียร์แล้วก็วางแผนว่าจะปั้น odin หรือธานอสเนี่ยก็แนะนำว่าปั้น odin จะดีกว่าเอาไว้เคลียร์ในส่วนของ วันยากสีม่วงแทนเคลียร์ก็ได้แล้วก็ ตัวของ odin เนี่ยเขาจะ เน้นโหมดที่เน้นลงก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องมากกว่าแต่ธานอสเนี่ยคือถ้าเอาไปลงในส่วนของ Timeline Battle เนี่ยผมว่ามันจะเด่นกว่า odin นิดนึง ผมว่า odin จะยังสู้ไม่ค่อยมัน ไม่เชิงสู้ไม่ได้สิเรียกว่ามันก็พอกันแต่ว่าธานอสจะเด่นกว่าในระดับหนึ่งนิดนึงประมาณนี้ odin ก็จะเน้นอาจจะ มาโหดในเรื่องของการ เคลียร์โหมดเนื้อเรื่อง นอกนั้นเนี่ยก็เหมือนกันธานอสก็เคลียร์พวกสงครามพันธมิตรวันยากสายวายร้ายได้เหมือนกันก็คือ ก็ลองดูถ้าเกิดเรายังไม่มี สำหรับสายฮีโร่เราก็เอา odin แต่ถ้าเกิดยังไม่มีวายร้าย ก็เอาธานอสแต่ถ้ายังไม่มีทั้งสอง <laughs> นี้ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าอยากชอบตัวไหนมากกว่าชอบฮีโร่หรือวายร้ายเราเป็นคนดีคนเลวไม่ใช่มันไม่ใช่เราชอบเล่นพวกผู้ร้ายหรือว่าเล่นคนดีมากกว่ากันประมาณนั้น แล้วก็ตัวของ odin เนี่ยผมว่าลูกทีมเขาหาง่ายกว่าธานอสนะทีมโบนัสอะผมว่าทีมโบนัสเขาหาง่ายกว่า ลองเทียบให้ดูก็ได้ ทีมโบนัสของ odin เนี่ยจะหาง่ายกว่าธานอสเยอะเลยธานอสเนี่ยจะไปในส่วนของพวก back order ส่วนใหญ่แล้วก็ ไหนว่าธานอสเนี่ย เอ้ยธานอสก็มีหาง่ายเหมือนกันนะ ธานอสก็หาง่ายเหมือนกันแต่ว่า ถ้าให้โหดผมว่าทีมนี้แหละมั้ง มีทีมเนี่ยขอเช็คก่อนว่าธานอสมีทีมไหนบ้าง ก็มีครับ แล้ว odin ล่ะ แต่ odin ผมว่าทีมโบนัสเขาหาง่ายกว่าแล้วมันทำ5ช่องได้ง่ายกว่า เนี่ยกดทีมนี้ปุ๊บ 5 ช่อง เรียบร้อย คือทีมโบนัส odin มัน overpower มากกว่ามากเลยนะ เนี่ย5ช่องเหมือนกัน ผมว่าทีมโบนัส odin มันหาง่ายกว่า ไม่หาง่ายกว่ามันโหดกว่า มันได้เยอะ มันเยอะกว่า แล้วมันทำ5ช่องได้ง่ายกว่า 5ช่องบอกว่า 1 2 3 4 5 5ช่อง ก็ มันก็ไม่เก่งกันมากนะ แต่ส่วนใหญ่คนตอนนี้คนจะเอา Doctor Strange ไปเป็นตัวช่วยเคลียร์ด่านมากกว่า แต่ว่าผมคิดว่า Doctor Strange อ่ะมันจะมีจังหวะที่มันจะเสียเวลาตรงที่ skill 4ที่มัน warp ไป warp มา บางทีมันจะติดระหว่างทางขั้นระหว่างด่านอ่ะ บางทีก็ติดพวกกำแพงล่องหนอ่ะ มันก็จะอยู่กับที่อ่ะ บางทีก็ไม่โดนมอน ซึ่งเสียจังหวะตรงนั้น แต่ว่าถ้า odin เนี่ย คือจังหวะที่เขาปล่อยคลื่นกวาดเคี่ยวจันทราทะลวงฟ้าอะไรก็ว่าไป นั่นแหละ มันจะโดนมอนแบบมอนล่วงหน้าเลย คือมันทะลุฉากไปเลยอ่ะ ผมว่ามันดีกว่านะ ก็ประมาณนี้ ก็ จบไปแล้วกับการรีวิว odin ก็ หวังว่าช่วยเพื่อนๆในการตัดสินใจได้นะ <laughs> จริงๆก็ชอบตัวไหนก็ปั้นตัวนั้นเถอะ มันก็ใช้งานได้หมดอะพวกตัวระดับบอสอะเนาะ ก็ตัวต่อไปที่จะรีวิวก็คงจะเป็น ใครดี ตอนนี้เรากำลังชั่งใจอยู่ก็ จะรีวิว Enchanted หรือว่าในส่วนของ Medusa ดีก็ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ เดี๋ยวนับแต้มมาจากตรงนั้นก็ได้ ถ้า Medusa เยอะกว่าก็รีวิว Medusa ถ้า Enchanted เยอะกว่าก็รีวิว Enchanted ส่วน Iron Heart Iron Heart นี่ก็ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวก็จะทำ tier 2แล้วอ่ะ อีกแค่นี้บวก 20 ก็ทำ tier 2ได้แล้วอ่ะ แต่ว่าเอา Enchanted กับMedusa ก่อนแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ไว้เจอกันใหม่เนาะบ๊ายบาย